ผมคำแขนแสนดีใจเหลือหาย แฟนน้องพี่หญิงชายมาซ้อซองจนแน่นอัง สัทธาห่มไหลลังผ้ากันนั่งอยู่หน้าหานลานขอน้อมขอพระคุณ ความหากเคยแก่นคุณ หากยังอุ่นอยู่ในอก บ่มีบกหรือลดเสื่อมลงพ่อหน่อย ก็ยังค่อยสู้ไว้เป็นกำลังแรงใจบ่เคยได้ป่าปล่อย ผมคำแขนขอเป็นลูกผู้น้อยในใจท่านผู้สุคน ขอให้สุขลื่นล้น แฟนอย่ามนนมัวมองนวลละอ่องคนไข้กล่อมผ้าไหมหัวใจซื่น แม่นมันขึ้นสิหมุนใหญ่ ขอแฟนๆอย่าเปิดนาย ตาบจนกลัวชีวาไว้ มวนศรัทธาอย่าลาลม ให้ผมนั้น ดอกเปียวใจ เอ้ยเด้อแฟน เด้อ ขอวันท่าศรัทธาเจ้าอาจารย์เฮาผู้ปาดเปลือง มาเราฟังสำเนียงการแสดงในมือนี้ผมเห็นแล้วซื่นใจ น้ำของผมบอกไปในเรื่องคือนาที อยู่หน้าดอนตีนผีกับยาใจเงียบเมียแก้ว แน่ว่าพอแม่นั่นบ่มักนั่งจังได้ห่าง บ่ได้เน่าอยู่บ้านจังมาอย่างดอกอยู่หน้า ตัวของผมก็คือนาที มีเมียก็สิว่ายาใจ ได้เมียมากนั่นก็บ่ถึงอกถึงใจอีพ่ออีแม่ดอกพี่น้องเอ้ย โจนว่าได้พากันมาอยู่ไห้อยู่หน้านี่ล่ะ แต่ว่าครอบครัวพวกผมเนี่ยก็ดีอยู่ดอก มือไอ้ลำไพ่นั่นกับหลานมาอยู่นำพ่อได้ซอยเวียกซอยการซอยงานสเด้
อย่าสิเว้าหยังจมหยังไปหลายกว่านี้เถอะอายนาที
โอ้จมซื่อๆกับว่าได้บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย เรื่องที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปซาอย่าใจบ่คิดอีหยังดอก
อย่าใจบ่คิดอีหลีตัว
บ่คิดตัวเนาะย้อนว่าฮักอายนาทีแม่นสิเป็นจังใดก็อยู่น้ำกันคือเก่าหั่นละ
โอ้ยเมียผู้ใดมาปากหวานแท
แม่นบ่เอ่ยลำไพ
้
โอ้ยน้องพี่เอ๋ย เพิ่นหากเป็นผู้เฒ่าทำคุณมาก่อน เลี้ยงลูกเต้าใหญ่ย้อนเสมอหน้าพำตา เพิ่นเลี้ยงเฮาใหญ่แล้วก็เลี้ยงเพิ่นแทนคุณ ถือเป็นบุญของเฮาสิหงเฮืองภัยพุน อย่าคิดหยังให้มันวุ่นในสมองให้ตองไต น้องพี่เอ๋ย สู่อย่าคิดเครียดแค้น สองเขือเจ้าพ่อแม่เฮาเอ๋ยเด้อคำ จังสันละลาอย่าไปถือไปซ่าผู้เฒ่าเพิ่นเว้าทอลาเพิ่นกระจมไปว่าไปย้อนเพิ่นหักลูกหักเต่าละเนาะแม่เนาะ ว่าตั้งแต่โตสองคนนั้นหักกันแพ่งกันสำนีเอ่ยก็ดีใจน้ำละละลา
หักตัวเนาะเอื้อย
เอา แม่นเห็นอีบอยบอกก็ว่า
บอยได
เอา
เอา โอ้
เออ
น้าบอย
แม่น
น้าบอย
ผมก็ว่าอยู่
ตะเว้นสิตกดินแล้วคือบ่ขึ้นมาบ้านเมื่อซองซะเด้เดี๋ยวนี้
นี่
เอา
ตายแล้ว
นี่
ตายแล้ว
เป็นผู้ใดมามาทิน
มีคนนำกลกูมาบ่สู
ไอ้บอย ว่าในผีบ้าทางไหน
มีคนนำกลกูมาว่า
บอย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 
ตายแล้ว
มันหยังเดี๋ยวนี้
อีบอย
มีคนเห็นบ่วะ
มึงเป็นหยังเดี๋ยวนี้
เบิ่งซอยกูก่อน
มันบ่มีมันบ่มี
บ่มีคนนำกลกูมาแท้ตัว
บ่มี
มีแต่คน
บ่มี
บ่มี
โล่งอกไป
แล้วมึงแลนตาตื่นตาท่วงมาหยังนี่
อ้าวตาตื่นตาทื่นตาท่วงเฉยนี่ว่าไปทั่วไปที่แท้
เอามึงส่งตื่นส่งถ่วงส่งยานแหม
บ่ได้ย่านอีหยังเด้ล่ะกูบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเด้ล่ะกูบ่ได้เฮ็ดหยังกูบ่ได้ลักของไผเด้ล่ะ
นั่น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 พี่น้องมันมีพิรุธ
พิรุธแนวไหน
มึงไปเฮ็ดหยังมา
บ่ได้เฮ็ดหยังอีนี่เจ๊แม่มาจับผิดแต่กูแท้
มันมีพิรุธบ่คะ มึงบอกว่าซะดี
เวียกว่างานการว่าเฮ็ดเห็นกูเฮ็ดหยังนี่โอ้ยตาชีตาสั้นเบิ่งน้ำกูแท้ๆมึงนอนนี่เนาะจะไม่เป็นตาสั่งบ่ได้เฮ็ดหยังผิดจักเม็ด
ๆนั่น นี่ตาหยังนี่
ฮะ ตาหยัง
ตาหยัง
ตาพลาสติก
เนี่ย
โอ้ยขอถามว่าของทั้งในนั่นจะมีอีหยัง
เออ อยู่ในตานี่แหม
เฮ้ น้อยหน่า หรือภาษาทางบ้านผือเขาเรียกว่าบักเขียบ
มึงไปเอามาเฮ็ดหยังอยู่นะเฮาก็บ่อึดบ่อยาก
เอาอยู่หน้าเฮามาท่านเอตาตี นี่กูยางผ่านหน้าเพิ่นกูยางกายปาดบักเขียบ ตั้งบักหลายต้นแม่ตาตีพ่อย่อ กูเหลียวเห็นอันไหนตาตีตีนี่กูมากมากสุดเลยกูก็เลยเด็ดมาก
เดี๋ยวเด้
เฮ้
อย่างไก่หน้าเพิ่น
จ้า
แสดงว่ามึงลักมา มึงลักของเพิ่นมาแม่นบ่
กูสิโต๊ะปากของอีหานี่แม่ กูว่าเดี๋ยวลาก
บ่ได้ลักแล้วมึงเฮ็ดจังใดมา
กูเด็ดมาบ่บอกเพิ่นซื่อ
เนี่ย มันก็อันเดียวกันละอีหามึง มึงเนี่ยกล้าไปกระตุกหนวดเสือ
ๆกระตุกหนวดเสือจังไงภาษาหยังกระตุกหนวดเสือแล้วเถือกูกระตุกหอดหีสร้างพุ่นตัว
โอ้ย
แต่ว่ากูลืมถามมึง
ถามหยังเดี๋ยวนี้
มึงไปลักของไผมา
อยากหู้อยู่ป่ะ
เออ
กันสูหูแล้วสูหูปากห้ามเว้าไปไอดัง
ว่าหาเรื่องไว้เขาอี
คันผู้อื่นอย่างนี้นี่โอ้ยติดคุกเบิดเฮี้ยนนะคะ
แสดงว่า คนคนนั้นต้อง มีอำนาจมีตำแหน่งแน่นอน
บ่มีแต่อำนาจมีหอดจะโสธรพุ่นแล้ว บักเขียบของผู้ใหญ่บ้าน
ฮะ
ผู้ใหญ่บ้าน
บักเขียบผู้ใหญ่บ้าน
ให้ตัวบ่แม่นของผู้ว่า
นี่
ผู้ใหญ่บ้าน
มึงมาย่านเพิ่นแจ้งตำรวจมาจับหัวมึงตี
เอาอีปอบดิแม่ มึงบ่ปากน้องนุ่งอยู่นี่บ่ปากกูบ่ปากจะแท้ผู้ใดสิมาหูจักว่ากูรักอยู่หันเดี๋ยวนี้
โอ้ย
เฮ้ยก็กูสิรักมึงหูจักหยังบ่กูมันใส่ซะเหลือเกินบ่เป็นมันใส่ผู้ใหญ่บ้านเด้
มันใส่ไผ
มันใส่เมียผู้ใหญ่บ้าน
เอามึงไปมันใส่หยังเพิ่น
เกิดเป็นมือเป็นเวทเนี่ยปากชอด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 เถียงลูกบ้านบ่จังสันจังจี โอ้ยจะเป็นกูสร้างกูไม่ใช่กูมันใส่ เบ้าก็จะมันเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ผัวมันอีกเดียวเดียวเห็นผัวมันยังไม่เห็นเบ่งอำนาจคักปันมันเลยโอ้ยกูมันใส่จะเหลือเกินกูเห็นกูย่างกายนี่เร็วโอ้ยบักเขียบสุกเลยเจ้านี่ตาตีเป็นได้กินเหรือแต่นี่แม่บ่เดี๋ยวโบมยากขณะเฮ้าก็สิเบิดแก๊สหลายบาทอยู่นะเอามาโบม
นี่
กูก็เลยสังหารโหดเลยเทิงเด็ดเทิงเหลียวเห็นหน้าเมียผู้ใหญ่บ้านเอาอีกเอาอีกเอาอีกนี่ได้อยู่นี่ประมาณ20กว่าหน่วย
ป้าดลักให้ลักขาดซะเนี่ย
เสือไปเฮ็ดจังใดแน่ล่ะนี่
กูสิแบ่งตัว
แบ่งพนะพี่น้อง
2-3 หน่วยนี่กูจะเอาไปบ้ายเข่ากินมืออื่น
เออ
ที่เหลือนี่กูว่าสิหาบขายน้ำบาน
ผู้ใดจะไปซื้อมึงมาอึดมาอยากน้ำบ้านพี่น้อง
เอา
บ้านหลังใดก็ไม่บักเขียบเบิด
กูเสียขันบ่มีคนถือแท้ๆกูไปหาบขายให้หลวงพ่อก็ได้ตัว
โอ้
คันหาบขายเบิดมือบ่มีคนซื้ออีหลีกูว่าสิไปขายให้เฮียนผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ
นี่
เฮียนผู้ใหญ่บ้าน
เฮ้อ
ป๊าดพี่น้อง
ไปอย่าง
มึงบ่ย่านเพิ่นจำได้ติ
บ้านพอมึงพ่อจำบักเขียบจะฟ้องได้สิ มันบ่ได้มีสัญลักษณ์เขียนหมายไว้คือเงินตาพระเจ้าได้อีหานี่
เศร้าเศร้าเศร้าบนนะมึงนี่เสียหาเสียสิบ
มึงสิเสียหอด20ผุนมึงเอาอยู่เนี่ย
เอ๊ะ
ที่มันมักเถียงกูคักแท้ๆ
อย่าไปสนใจเราเอ่ยเราเป็นบ้าตัว
จับผิดกูแท้ๆแต่ละมือแต่ละเว้น
จังสี่ล่ะพี่น้องเป็นมือเป็นเว้นมาหาลักหาสุข
เดี๋ยว ซุ่มสู ป้าคือพากันแต่งตัวดีแต่สิพากันไปใส่ละสู
อันกูสิไปส่งข่าวอีพอ
เออ
ส่งเขาอีพอ
เออ
แม่เราเอ่ย
แม่สูพากันกินอิ่มแล้วไปสิไปส่งเขาเพิ่น
อิ่มแล้ว
เขากินอิ่มเบิดแล้ว
อิ่มแล้ว
เออ
คันอิ่มแล้วกูมาหอดเงี้ยนหอดซ่านนี่มึงคือว่าถามกูก่อนบอยกินข้าวอิ่มไปเดี๋ยวยังกินมึงคือว่าถามมึงจิตเสนอหน้าเสนอตาขนไปทงผู้อื่นหาพอมึงติ
นี่
มันเป็นเพราะไหนมึงก็จิไปขนไปทงปะนั่น
พอเฮาพอเฮามึงอย่าว่าจังสัน
พอมึงบ่เป็นพอกูก็แล้วกันล่ะ
พอผู้เดียวกัน
กูบักใส่หน้าแข้งกูบักใส่หน้าผากกูไว้จะโดนแล้วมึงจำได้บ่อีพอหัน ไล่เฮาหนีจากเฮี้ยนจากซ่านกูห่อผ้าห่อแพร่ยางพาบ้านมาโอ้ยมึงว่ากูอยากอายคนปานไหน ไล่เฮาหนีออกจากเฮี้ยนมึงว่าเราเห็นไผดีไผดีที่สุด <laughs> มึงว่าเราหักเราหอมเฮาอยู่บ่
แล้วก็หักเบิดลูกเต่าแล้วก็หักเบิดสุคนนั่นล่ะ
หักเบมึงอย่างสิไล่กูนี่อยู่จากเฮี้ยนมาอยู่ทงปะนี่ ตอนนี้เฮาได้อยู่ทงนี่ย้อนหยังมึงว่า หักลูกทอกันบ่พ่อแม่ มันบ่ทอกันอย่าเว้าเรื่องพ่อเรื่องแม่กูจูน
โอ้ยเศร้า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 
ทั้งสิให้พ่อ
อย่าไปถือไปซ่าแล้วถอแล้วเถ่าแล้วมันสิบาปสิกรรม
จ้าขันเฒ่าอีดีเฝ้าตายได้แม่ มันใส่จะเหลือเกิน
ไปล่ะไป เอื้อยว่าหันตะเว้นสิตกดินก่อนเอาเขาไปส่งอีพอเฮาแต่ว่าได้หยังละล่ะ
อุ้ยง่ายๆบ้านเฮาละเอื้อยหนึ่งปลาลวกผักตำแจว วิถีชีวิตง่ายๆ
เออแนวนี้ล่ะผู้เฒ่ากินง่ายล่ะ
เอียงอย่าใจ
มายิ้มหวานแท้เนาะ
อ้าวยิ้มหวานตัวน้องเมียเจ้าของผู้จบผู้งามปานนี้เนาะ
อันเดี๋ยวเดี๋ยวได้จ้า อันแม่หนูนั่นขอไปน้ำหนาได้บ่หนูบ่ได้ไปเล่นน้ำหมูในบ้านโดนละแม่
เจ้าบอกเอาเรื่องไปที่นี่
ลา น่าสิไปสวีทกันสองคนตัว น้ำไห้น้ำหน้า ไปบ่ได้ดอก
คือว่าเป็นตลาดน้อยใจแท้
นี่
เอาจังสีเด้อมือหลังจังไปมือนี่มันคำแล้วอยู่น้ำแม่โตนี่ล่ะ
มึงฟังเขาอีเนี่ยน้อย จะสิไปน้ำเขา เขาจะไปฉี่กัน
นี่
เว้าดัง
เขาตีหูย้อนเจ้านี่แล้ว
เฮ้
เฮ้ย
อยู่น้ำแม่นี่ล่ะล่ะมื้ออื่นเช้ามันสิสวยไปโรงเรียน
ป้าสันไอนาที่เฝ้าไปส่งเขาส่งน้ำอีพอมันสิคำ
ไปรถสู
ป่ะเฮาไปดีกว่าอย่าใจ
กูบ่ไปน้ำดอก
เพิ่นว่าผัวเมียนี่มีใจเดียวโบราณว่า แม่นสิมีปัญหาให้คอยแก้คอยไง ยังสิได้ตอนคำก่อนสิคุยก็ต้องจำลองซิมก่อนหามันดี
อย่ามาหยอกเด้อ
ครอบครัวเฮามีความสุขทุกบ่เวินมาตอง แม่นสิเนาห่อห้องเงินตองฝากไม่พาย สุขทุกอยู่กับใจ อย่าสิไปยึดมันแนวใดนั้นบ่แน่นอน บ่สร้างความเดือดร้อนหากทนอยู่ตามประสา อย่าใจนังบ่เคยคิดให้อุกใจพ่อน้อย
เจ้าบ่คืนไอ้ก็สำบายใจแล้วอย่าใจ
บ่คิดละเนาะฮักผัวปานนี้
แต่ลูกดก
เจ้าผู้พลอยคาลานผัวของนางอย่าไหววัน คนเกิดมา เหตุจังใดได้จังสัน ความดีนั้นบ่เสื่อมสูญนะ ผัวนางเออ